พ่ออ๋อโอเคแม่แม่
เฮ้ย เอ้ยแต่วันนี้เขาให้กูร้อง
จริงเหรอ
กูจะได้เกี้ยวเออ
โอ้โห ป
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
แม่หญิงที่อยู่กับบ้าน
โอ้
เห็น นักประพานวันอายตักข้าวตักน้ำปั่นได้
ตักข้าวตักน้ำปั่นได้
ลมแรงก็ได้ร้องใจก็สิหา ลมแรงก็ลายร้องใจก็สิหา แม่นางน้องเอ๋ย
เอาแล้ว
เอาเชิญเจ้าแห่ละหง
ลำเยอะกว่าเกี้ยวกูอีก
วงเทงที่จีบกระดง
น่ารักมาก รำหวานๆเลยนะ
งามเป็นวง
เดี๋ยวหนูฟังเพลงไปเลยนะ
ชอดช้อย แม่นาง น้องเอ๋ย สามเชยเจ้าแห่งระหง
เหมือนจะผิด
วงเพลงที่จีบกระดงงามเป็นวงชอดช้อย
ฝันเอ๋
ฝัดเอ๋ยฝัด
ยฝัน
มีกันท่าด้วย
พี่สาวมาช่วยกันฝัด
ให้สาวมาช่วยกัน
ตายแล้ว
ได้ก็ไม่บอยพัดละอองข้าวฝัน
<laughs> ไม่เข้าครับ
ฝันเอ๋
เข้าไปเลย
ยฝันข้าวให้สาวมาช่วยกันฝัน
ไอ้นั่นฝันคนเดียวเลยเว้ย้
ได ก็ไม่บอยพัด
นั่นเวียดนามเลยเหรอ
ละอองข้าวฝัก
วินะ
มานี่
ปิว ไป
มานี่
ผู้รำสวยที่สุดเลย
ผิดฝั่งผิดฝาไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม
ยอดไหม เก่งมาก
เฮ้ยกูเคยดูคู่เขาไม่ได้คู่อย่างนี้นี่หว่า
ยำสุริยายำแสง คอยดินตะวันคอยต่ำกินข้าวอิ่มแล้ว น้องแก้วก็รีบอาบน้ำป้าแป้งแต่งตัวงามล้ำมาคอยคนงาม ตามสัญญา
โอ้ย โอ้โห บ้านเหนือค่อยลำวัง เสิร์ฟผมดูเหีย
ไอ้หนูให้ร้องเพลงไม่ได้ร้องไห้
แล้วมาผัดหน้าขาวผู้สาวยักคิ้วเหลียวตาเสียงดนตรีก็ขึ้นดังก้อง
เสียงดนตรีขึ้นดังก้อง
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้องเอาแล้ว
ทิ้งน้องน้องทิ้งน้องน้อง
ตรีแตรมาแลเล่นตรอย
ตรีต่อยมาลอยเล่นแตร
ปาทีละเมนโททน
มาทีละแม่นทนท
เสียงกลองย้อนเย้าใจ เหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึง
อ้าวไปเกี่ยวกันเองซะแล้วไปเกี่ยวเองซะแล้วเฮ้ยอะไรวะ
เอาพี่น้อง
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
สลับกันแล้ว
เฮ้ยจะได้กันเอง
ไม่ได้ไม่ได้ เกี่ยวคนละคู่ คนละคู่ บังไปทางทิศใต้ผู้ใดเดินตามกัน
เฮ้ย
เดินเป็นลำวงชาวบ้านเลย
ลำบาก ใบไม้นึกว่าพี่อาย มา
เดินเร็วจังวะ
แพ้ก็ควายสีขา
โอ้โห เพลงมั่วไปหมดเลยทีนี้
ก็ใจพี่ยา ของเขา โอ้ยเห็นตัวดำๆนี่บ่แม่นควายเด้อ
เหมือนลูกว้าเลย
เหมือนแม่เหมือนแม่เหมือน
มันเตรเขาเอากันจริง ลิ้นยิงวัดถึงหูน้องบอกจะผัดเอาไว้รอพี่มารับไปนั่งดูไปลองเสน่ห์กินดาใช่ไหม
น้องเสน่ห์น้องนุ่นใช่ไหม
เออตรงนี้นะคู่เงี้ยเคยดู
เฮ้ยแต่ไอ้นั่นเริ่มเคิร์ฟแล้วเคิร์ฟแล้ว
เฮ้ยผู้ชายผู้ชาย ผู้ชาย
แต่มาแน่เล่นตร้อย นี่เล่นแต่
ปากทีละแม่นโทโทน
ทีละแม่นโท
เสียงกลองโยนเย้าใจเหตุไฉนน้องจึงบ่มาเหตุไฉนน้องจึงบ่มา
รักกันมาก
น้องหลอกให้อายมาหา ที่ยาแล้วก็จึงเจ็บใจ ตีแต่ละมาแลเล่นตลอยตีต่อยละมาลอยเล่นแตร ปากทีละแม่นทุนโทน
ทีละแม่น
เสียงกลองโยนเย้าใจ เหตุไฉนน้องจึงบ่มา เหตุไฉนน้องจึงบ่มา
เสียงกลองยอน มันยาวจ้า
โอ้โหเก็บละเอียด เก็บละเอียด
ปรบมือหน่อยได้ไหม
เหมือนลูกว้า
เก็บละเอียดเก็บละเอียด
กรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหม
เสียงทุ้มๆหน่อยเสียงทุ้มๆหน่อยทุ้มๆทุ้ม
กรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหม ครับแม่ที่มา
โอ้ เป๊ะ
ไม่ไหวเลย
หยุดเลย ใครจะทนไหววะ
น้องออยคู่จิน ฟินเวอร์วันนี้นะเธอเปลี่ยนคู่ บอกแฟนคลับ ที่รับรู้ รุ่งฟ้า ทนดูไม่ได้ ถ้ารุ่งฟ้า นี่มาฟ้า และพี่ ฝัดข้าวกับใคร
โอ้โห
คู่กันปะเนี่ย อ๋อ น้องขอ เปลี่ยนคู่ ฝัดข้า
เฮ้ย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 
ว ทำอะไรน่ะ
ไอ้หนูทำอะไรนะ
มันเที่ยว
ส่วนเรื่องของเราจบแล้วจะขอ ตีเนียน เปลี่ยนแนวเมื่อพบแล้วคู่ใหม่ ได้นุ่นเป็นแฟน มันแสนเปรียบไป น้อยก็เลยติดใจ
เอาล่ะ
ติดใจแล้วจ้ะ
ติดใจแล้ว
เอาเลยพ่อ โอ้ยหล่อมาก ถ้าเปลี่ยนคู่ ดูดีแล้วให้ออยเรียกพี่พ่อ
แหม่
ได้เลย
ไม่ได้เว้ย
ทำไมอ่ะ
มันต้องมีคนเดียวสิวะ
คนเดียวเลยอย่ามั่วอย่ามั่ว ถ้าเปลี่ยนคู่ ดู ดี ให้ออยเรียกพี่ว่าพ่อ วันนี้เป็นชายรูปหล่อ นุ่นออยนั้นก็ เก๋ไก๋ แค่ลองดู เล่นๆมันก็ไม่เห็นเป็นไร
แหม ใครจะทนไหววะ
หนึ่ง
ดูลูกพี่กู โอ้ แม่ นางเอกในใจ มาเปลี่ยนสไตล์หลายแบบผมไม่ใช่ชายใจแคบไม่มี ไปแอบร้องไห้ ถ้าหากน้องนุ่น จะเปลี่ยนคู่
อย่าไปแคร์
ใจแข็ง ใจ
ตาตีเลย
เบะแล้วเบะ เบะแล้ว
แล้วหนูจะอยู่ยังไง กูไม่ได้แน่ๆเลย
ไอ้หนัว
ไม่เอาอย่าเพิ่งไป
ทำไม
อย่าเปลี่ยนคู่ได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อยู่ไม่ได้นะ ตายเลยนะ
ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่ในเรื่องวันนี้ น้องออย
ว่ายังไงจ๊ะ
เดี๋ยวไปอยู่กับพี่นุ่น
ได้จ้ะพี่นุ่น
เพราะว่า
เพราะว่า
แนทลุ่งฟ้าน่ะ
จ้า
มันดังแต่ท่อล้อไม่หมุนหรอก
เอาไป
หนักเลยครับตอนนี้
รับไปคนละแผ่น ยินดีด้วย
ขอไปนะครับภาพสั่นนิดนึงฮะ
โอ้ สงสารทั้งคู่เลยฮะ ไม่ต้องร้อง สกปรก
ไปเสียใจ
ไม่ต้องร้อง
อยู่คนเดียว
เฮ้ย
อยู่คนเดียวได้
เดี๋ยวจะพาไปทำใจ
ไปทำอะไรอ่ะ
ทำใจไง
วันนี้ตามรับชมคลิปนี้ครับผม
ท้องเรื่องจะเป็นยังไงติดตามชมผลงานการแสดงครับท่านผู้ชม สาว โอ้เย่